อะไรที่มันไม่ดีไม่ดีเราก็ช่วยกันดู นะ จัดให้ดีเลยละเพราะว่าคืนนี้คืนแรกคืนพรุ่งนี้คืนที่สอง แต่ก่อนจะถึงคืนที่สองก็ต้องผ่านกลางวันไปก่อน พรุ่งนี้นะ มีแบงค์ร้อยแบงค์500แบงค์พันก็มาแลกก่อนนี่ อยู่ที่ข้างๆโต๊ะส่งนี่แหละ มีที่แลกเงิน เอามาแลกก่อน จะได้สะดวกที่เราจะได้นำไปหยอดตู้ ชุดละ20 บาท ไม่ได้มากไม่ได้มาก20 บาทเดินมาเดินมา ครับ20 บาทเดินมาเดินมา เจ้าหน้าที่ที่จะเป็นผู้ดูแล เกี่ยวกับบุคคลที่ไม่สมควร จะมาอาศัยที่ บริเวณวัดเนี่ยที่ไม่ได้ผ่านการประมูลเนี่ย เจ้าหน้าที่ก็มาช่วยกันดูหน่อย ตรงไหนที่สมควรที่เขาประมูลร้านแล้วเขาก็อยาก นะครับ เขาก็อยากจะขายสินค้าละ